ก็เร็วไปว่ะ
เอ้ยโยไปดำน้ำ <laughs>
เล่นคนโฟกัส
ฮะ
คนโฟกัส
คนตา แรง พอบอกดำน้ำเราก็ดูซื้อก้อนยังก่อน
ฮะ
ก้อนยังนี่ ก้อนพัวกิน <laughs> ก้อนพัวกิน
บ่รู้ บอกผัวกิน
โอ้ยบ่มีผัวก่อน เฮ็ดจังไดบัดนี้เขาได้บ่นี่
มาเยอะ
บ่มีผัวเขาได้บ่นี่
สวยอ่ะ
เนาะ
หนูไม่ใช่ผู้หญิง
โอ้คนมาบักหลายอ่ะ อ๋อ สีน้ำทะเลไหม สีอะไรมรกต สีมรกต เอาโทรศัพท์ลงน้ำได้ไหม กาเสียงวะ อ๋อมันสวยมาก โคตรสวย
ขยะเยอะจัง เตรียมโกโปรกัน
ไม่เกี่ยวค่ะ
อีห่ามันใส่ได้โดนอยู่
ที่ลงน้ำ
โดนสองนาที
มาดูถูกของเล่นกูนะ
เลย
<laughs>
ของเล่น
ของเล่นคนรวยเขาทำอย่างนี้
เอาเสียกมัดมัน
ใช่นะ
เบิ่งโกโปรแล้ว
กูไม่โปรค่ะ
ใส่ได้สี่นาที <laughs> ไปโก
แบตก็มาก่อนเดียว
<laughs> สวยแต่แต่ กล่องสดไหม
ฮะ
ใส่ที่แล้ว
อันได้สวย
<laughs> อย่าอย่า
หามันว่าสวย วิวใช่ไหมสวย
ทะเล
วิวสวยอีสับ
โอ้คนมาหลายเดี๋ยววะ
มื้อเช้ามันเย็นมันเลยขึ้นฟ้า เอ๊ะ
เตรียมตัวดำน้ำกัน
จอยโปรยังเอา เอสิบลง
นี่คือสิ่งที่เราจะใช้นะคะ
หนู
เอาเอสิบลงเลยกันน้ำ
ของเธอน่ะเอามาลง
เตรียมมาอย่างดี เดี๋ยว
เอ้าทำไมค่อยไม่มี
อุ้ยเอาอุ้ยปะการังโคตรสวย น้ำโคตรใส ปะการังเห็นแบบแต่แต่น้ำใสจนเห็นปะการังเดียวอยู่นี่ยังเห็นเลย เกิน น้ำแบบใสมาก โอ้ยแดด เอายังบ่ คนดำน้ำ คือก็สวยแต่ว่า ไปดำน้ำก่อนดอกฮะ
ร่างกายสบายเต็ม
ถือขนมให้ก็ได้ครับแล้วค่อยถ่ายเดี๋ยวมันก็มาขึ้นมา
Two thousand years later.
อ๋อที่บอกอย่างเงี้ย พี่น้องเกาะหวายหมู่ของอยู่เกาะหวายตอนนี้โคตรงาม
ตัวนี้เกาะอะไรนี่
อีหลี
เกาะหวายจ้ะ
ประมาณ
เกาะหวายกามิกาเซ่
สวยมาก
อะไรก็ไม่เคยซื้อ
<laughs> ดูทะเลมันทะเล ยังน้ำทะเล น้ำทะเลแบบ โอ้ยแบบสีน้ำแบบดินแบบขาวจั๊ว
กล้วยนี่
สวยมากเลยสิมากินย่างหอยอยู่นี่ ในหอยเป๋าฮื้อน้ำ โอ้ยสวยอ่ะ สวยน้ำตาสิไหล มันดีวิวหลักล้านบอกเลย วิวหลักล้าน ใครอยากมาตามมาเลยเกาะไว้ อ้าสวยสวยสวย อยู่นี่ฮอตคำมับ ลง หลังจากกินแล้วแล้วก็มาฟังคนไว้อะ <laughs> อ่ะคนพบตัวจริงตกต้นที่แท้จริงไปเดิน
เออเสียงน้ำเยอะเยอะนี่ก็แบบเป็นนางเงือก
ใส่ ไอ้ต้นต้อนรับ สมาชิกแม่แน่ต้น กระเทยหน้าใหม่
อืม เออ โอ้ย
เจ็บปะ
ขาเจ็บบ่พะนะ
ทำมันอยู่นี่
เอาดิ
เอาขามาตึง
นี่หยังไอ้ว่ามันท้องอยู่นี่แล้วมองนี่ไอ้เหยียบยังกัน
เหยียบขา
เด้
ขาตุ๋ย
ตีนดำไปแล้ว
อันที่อบผิว
จีไป อยู่จังสี่ก็อยู่ได้เบิดมือเด้เนาะ นี่ล่ะเขาเอิ้นมาเชียร์ของแท้